สบายดีมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดหมี่เหลืองแบบจีนเนาะสำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็สิต้มน้ำเนาะต้มให้ฟดแบบนี้แล้วก็เอาเอาอันหมี่เหลืองหมี่แห้งเด้อใส่อันสองร้อยกรัมใช้เวลาต้มประมาณห้านาทีพี่น้อง ค่อยใส่แบบนี้เด้อ ยี่ห้อนี้ ในเมื่อเราต้มหมี่เฮามันได้แล้วบัดนี้เราก็สิเอาขึ้นเนาะแล้วก็ไปนอกใส่น้ำเย็น นอกจนมันเย็นแบบนี้แล้วบัดนี้เราก็เอาขึ้นเนาะ อันนี้เราก็ใส่สามแบบนี้ คลุกใส่น้ำมันเด้ออันนี้ก็สิแม่นน้ำมันงาเนาะใส่ประมาณหนึ่งบ่วงแกง ถ้าว่าบ่มีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันธรรมดาได้เนาะน้ำมันพืชคลุกปะไว้แบบนี้ ได้ละบัดนี้เราก็สิมาผัดอันหอมหัวใหญ่เนาะใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งบ่วงแกงหม้อเราจะต้องห่อนเด้อพี่น้อง หอมบัวใหญ่นี่ใส่หัวหนึ่งเด้อพี่น้อง ผัดให้มันสุกก่อน ในเมื่อเราผัดหอมหัวใหญ่มันสุกดีแล้วบัดนี้เราก็สิใส่ต้นหอมลงไปเนาะต้นหอมนี่ประมาณ เจ็ดแปด ต้นเด้อพี่น้องถ้าว่ามีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกลงไปนำเนาะมื้อนี้ข่อยบ่มีหาบ่ได้ผัดคือกันประมาณสองนาทีนี่แหละ ในเมื่อเราผัดผักสุกได้บัดนี้เราก็เอาขึ้นเนาะบัดนี้เราก็สิมาเจียวน้ำตาลเนาะใส่น้ำมันลงไปหนึ่งบ่วงน้ำตาลลงไปหนึ่งบ่วง เราจะเจียวให้น้ำตาลมันเป็นอันสีน้ำตาลอ่อนก่อนเนาะในเมื่อน้ำตาลมันเริ่มมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วพี่น้องเห็นบ่บัดนี้เราก็สิใส่หมี่ลงไปเนาะ อันนี้ก็สิแม่นซีอิ๊วขาวเนาะใส่ซองบ่วง พอดีหมด ซีอิ๊วดำในใส่หนึ่งบ่วงเด้ออยากได้ให้มันได้อันสีงามเนาะ ประมาณนี้ น้ำมันหอยนี่ใส่อันซองบ่วง บัดนี้ก็สิผัดเนาะโอ้ยหอมพี่น้องผัดให้อันซีอิ๊วมันเข้าทั่วถึงอันเส้นหมี่เฮาเนาะตอนนี้เฮาเฮ็ดไฟแห้งเด้อพี่น้อง ในเมื่อเฮาผัดอันซอสมันเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีบัดนี้เฮาก็ใส่ต้นหอมที่เฮาผัดเมื่อกี้ลงไปเนาะใส่ต้นหอมแล้วก็คนให้มันเข้ากัน ตอนนี้เราหมอดไฟเลยพี่น้อง ปิดไฟเลย ว่าได้แล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ลองไปผัดกินเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บเด้หนัวมันจะออกหวานน้อยนึงกินกับประเภทเอ่อปิ้งซีนหรือว่าสิกินกับอันอิหยังก็ได้เนาะหรือว่าสิกินล้าๆก็ได้ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อ สมัยเลยบ๊ายบาย